สวัสดีจ้า วันนี้ย่าน้องคุณก็จะปามาดูต้นทุเรียน แต่วันนี้ก็จะมาให้ดูตอนที่ว่าเริ่มเพาะใหม่ๆเนาะ พอดีไปซื้อทุเรียนหมอนทองมา ปู่เปิ้นก็เลยเอาเม็ดลองไปแช่น้ำดูได้สามเม็ด ใช้เวลาประมาณ สองถึงสามอาทิตย์นี่ละมันก็งอก เอาไปแช่น้ำไว้เนาะมันงอก แล้วคราวนี้เปิ้นก็เลยเอามาวางกระถาง ตามที่เขาบอกว่าแล้วเดี๋ยวมันก็จะแทงรากลงไปในดินนั่นแหละเนาะ แล้วคราวนี้ก็บ่ได้บ่ทำอะไรอย่างมาก บ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย เอามาวางเฉยๆ คอยรดน้ำกับปอละ เพื่อมันโดนแดด มันก็จะออกดี ถ้าเราบ่โดนแดดมันก็จะบ่ค่อยออก แต่มันติดไปอยู่สองต้น ตายไปเหียต้นหนึ่ง วันนี้ย่าน้องคุณจะพามาดูผลงานที่ปู่เปิ้นเพาะทุเรียนไว้เนาะ เปิ้นเพาะตั้งแต่ที่ซื้อมากินแล้วคราวนี้เปิ้นก็เอามาเพาะเอาเม็ดมันมาเพาะเนาะ แล้วคราวนี้สามต้นมันก็จะเหลือแค่สองต้น อันนี้อยู่ประมาณได้ประมาณเกือบสี่เดือนละ สี่เดือนก็จะได้ต้นประมาณแค่นี้ละเนาะ อันนี้ อันนี้มันจะติดจ้าน้อยหนึ่ง อันนี้ขึ้นทีหลัง แต่ต้นนี้จะงามกว่า ต้นทุเรียนหมอนทอง นี่นะ เกือบเกือบสี่เดือนแล้วล่ะ ที่ปู่เปิ้นดูแลมาเนาะ ถ้ามันโตมน้อย ย่าน้องคุณก็จะเอาลงเป็นตะกร้า ใส่ตะกร้าไว้ ว่าจะเอาไปปลูกที่สุโขทัยดู นี่แหละค่ะ มันก็จะได้ประมาณแค่นี้แหละ เดี๋ยวย่าน้องคุณก็จะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆเนาะ บ่ฮู้ว่าเอาไปปลูกแล้วมันจะติดแค่ไหนเนาะ อันนี้ย่าน้องคุณก็จะเอามาให้ดูก่อน เพราะว่าย่าน้องคุณก็ชอบกินทุเรียนเนาะ ทุกคนก็คงจะชอบเหมือนกัน ปู่เปิ้นก็เลยลองเพาะดู นี่จ้ะ